ไม่รู้ว่าใครตื่นเต้นมากกว่ากันนะครับระหว่างผมกับพวกเราทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะ
เห็นกล้องสู้ตาย
วันนี้ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยมาเดินป่าจะได้เห็นว่าเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าของเรากว่า 20,000 ชีวิตในวันวันหนึ่งเขาจะต้องเดินทางกันอย่างไรบ้าง
พอไหมคะท่าน พร้อมรุย
100% ตอนนี้พร้อม แต่เดี๋ยวอีก5 กิโลค่อยถามใหม่ว่าพร้อมไหม
โอเค
ลาดตระเวนและรักษาความปลอดภัยบรรดาท่านรัฐมนตรีว่าการ
ไม่รู้ว่าใครตื่นเต้นมากกว่ากันนะครับระหว่างผมกับพวกเราทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะไปเลยไหมไป มาเราเดินก่อนไป เข้าทางไหนเอ่ย วันนี้มาเพื่อมาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆให้กับเพื่อนๆนะครับจะได้รู้ว่าเจ้าหน้าที่รู้สึกกันยังไง ทางดีๆมีเขาก็ไม่พาไปเดินเขาพาไปเดินทางที่คนเขาไม่ค่อยเดินกัน แต่ก็อีกนั่นแหละครับจะได้เห็นว่าเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าของเรากว่า 20,000 ชีวิตในวันวันหนึ่งเขาจะต้องเดินทางกันอย่างไรบ้าง
บางทีที่เราเห็นนะครับนกพวกนี้มันแยกได้สองชนิดก็คือเป็นนกพระดกชนิดหนึ่ง หัวขวานชนิดหนึ่ง
เห็นรอยเจาะเนี่ยเราบอกได้เลยเหรอฮะ
พอข้าบอกได้ครับ เพราะนกหัวขวานพวกนี้การเจาะของมันเนี่ยต้องสูงขึ้นไปถ้านกพระดกนี้จะต่ำลงมาอันนี้เจาะกินหนอนนะ
อย่างนี้จะเห็นจะรู้เลยว่านี่คือรอยตีนช้าง
ครับผมก็จะมันเป็นวง
เป็นวงใหญ่ๆ
เขาเลื่อนเดี๋ยวจะเข้าใกล้ด่านครับด่านสัตว์ด่านช้างด่านกระทิง
<laughs> เจอขี้เก่าเนี่ยดีครับอย่าเจอขี้ใหม่เลย เจอขี้ใหม่ก็จะหวาดเสียวเล็กน้อย อ๋อ
ตาจะอยู่ตรงก้านใบนะครับท่าน คนไม่รู้ก็ดูไม่ออก
ไม่ออกจริงครับเนี่ยดูเหมือนผมดูเหมือนกันหมดเลย
อันนี้คือ ไม้หอมหรือไม้กฤษณาครับถ้าเป็นภาษาชาวบ้านแถวว่านครนายกไม้หอมก็คือไม้ที่โดนตัดฟันไปแล้วไม้กฤษณาก็คือไม้ที่ไม่โดนตัดครับ
ยังอยู่
ชาวบ้านครับอย่างนี้ครับ นี่ปัจจุบันนี้ยังมีการลักลอบอยู่แต่น้อยน้อยมากแล้วครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งเมื่อ 10 ปีก่อนหรือ 20 ปีก่อนเนี่ยไม้พวกนี้เป็นแถว ชาวบ้านด้านล่างนะครับ
อืม
เขาหาเพื่อขายเพื่อส่งลูกเรียนหนังสือ ปัจจุบันนี้ถามว่ามีไหมมีแต่น้อยครับ
075
เอาดีดีจะช่วยกันอนุรักษ์นานๆ3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้ตลอดนะครับว่าหน้าที่แล้วก็ภารกิจของน้องๆ และเพื่อนๆ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าที่ยืนอยู่กับผมเนี่ยมันเหนื่อยแล้วมันก็ลำบากมันไม่ได้สบาย แต่ว่ามันไม่เคยมีใครรู้หรอกว่ามันลำบากขนาดไหนแล้วมันเหนื่อยขนาดไหน ก็เป็นเหตุให้ทำไมวันนี้วันผู้พิทักษ์ป่าโลกนะครับ World Ranger Day เนี่ยพวกเราก็เลยตัดสินใจว่าควรจะมาสัมผัสนะครับมาดูว่าน้องๆเพื่อนๆพี่ๆแต่ละท่านนั้นเนี่ยเขาทำงานกันแล้วมันเหนื่อยยังไง
โคนติด
รอยขี้โคลนเนี่ย
อ๋อ
โคลนเนี่ยหลังเขาอันนี้ระหว่างท้องเขาช่องท้องช่องหลัง
โอ้ว้าว
ท้องนะครับเนี่ยข้างบนเนี่ย
อ๋อเอาตัวมาถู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  อ๋อไม้เกาหลัง
ที่มันเวลาพอกโคลนพอกอะไรเสร็จเนี่ยมันก็เหมือนกับปะแป้งอะไรต่างแบบกัดพวกแมลงพวกอะไรกัดพวกนี้จะมาถูมาไถเพื่อหายคันครับ
พี่ถามหน่อยว่าเป้ของน้องเนี่ยมีอะไรกันบ้างข้างใน
ก็มี เครื่องนอนครับพวกปลี แล้วก็ถุงนอน ผ้าชีท แล้วก็เสื้อผ้าแล้วก็อุปกรณ์ยังชีพพวก
โอ้โห
ยามเวลาก็จะมีเสบียงอาหาร
แลกกับพี่หน่อยดิ ของผมแค่แบกเป้ของน้องมอสนะครับแบกมาแค่โลกว่าๆเท่านั้นเองปืนอีกหนึ่งกระบอกยังแทบตายนี่แค่เครื่องนอนยังไม่มีของกิน
ยังครับ
โอ้ นี่ประมาณเท่าไหร่10 โล15 10 โล สะโพกก็เมื่อยขาก็ล้าเหนื่อยก็เหนื่อยสุดยอดจริงๆนะครับเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าเขาเรียกว่า Thailand Ranger เนี่ยไม่แพ้ใครนะครับ การทำงานของพวกน้องๆพวกพี่ๆแต่ละคนที่ทำงานหน้าที่พิทักษ์ป่าเนี่ย แบกทั้งหมดนี่ มันไม่ได้สนุกเลยนะครับมันเหนื่อยเหนื่อยจริงๆเนี่ยตอนนี้แล้วมันตีปวดตูดอยู่เนี่ยนะครับขออภัยที่ใช้ศัพท์ไม่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจากนี้ไปตามไปดูกันต่อว่าน้องๆเขาบอกใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียวนะครับจำได้ว่าตอนที่เราไปเดินทะลุป่าที่เชียงใหม่4 ชั่วโมงกว่าคนนำทางเราก็บอกอย่างนี้แหละครับนิดเดียวจะถึงแล้วนะครับเดี๋ยวตามไปดูเป็นยังไง
เนี่ย ตอนนี้เราเดินมาจากนี่ เราเดินมาอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้
แล้วเราจะเดินไปที่ไหนเอ่ย
อันนี้เราจะไปตรงทุ่งนี้ครับเนี่ย
อ้าวพาเดินอ้อมมาทำไมวะเนี่ย
ไม่ใช่ครับทางที่สำรวจมันจะมาอย่างนี้ครับมันจะเป็นอย่างนี้
คือสรุปว่า ไอ้ที่เดินมาทั้งหมดเนี่ยหลอกแล้วมันตีหมดเลยคือเดินแป๊บเดียวก็ถึงแล้วแต่เขาเดินอ้อมเพื่อให้แล้วมันตีได้รับรู้ว่า
เราจะไปพาไปดูจุดต่างๆที่มันสวยงามและก็น่าสนใจ
โอ้รอดไปรอดไป
ข้าม
ข้ามเหรอครับเดินได้ไหมครับ
เพราะว่าน้ำมัน
กำลังจะดูอยู่ว่าจะรอดไหมฮึช เดี๋ยวนะอึช
เห็นกล้องสู้ตาย อ๋อพี่เข็ดเข็ด
Holy wow man วันนี้ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยมาเดินป่า มาเดินของจริงเลยอยากจะฝากพี่น้องคนไทยทั้ง67ล้านชีวิตนะครับมาเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าของเราแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะแค่ป่านะครับผืนทะเลด้วยก็เช่นกันเจ้าหน้าที่ของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานทุกๆคนวันนี้มาเป็นกำลังใจให้พวกเขาเหล่านั้นในการทำงานในการช่วยกันเป็นหูเป็นตาจะได้ไม่ต้องยากลำบากกันจนเกินไปเพราะว่าแค่เดินก็ลำบากแล้วไหนจะต้องมาประสบอันตรายนะครับจากสัตว์ป่าแต่อันตรายที่อันตรายที่สุดก็คือจากมนุษย์ด้วยกันนี่แหละมาช่วยงานของผู้พิทักษ์ป่าโลกอย่าให้มันหนักไปกว่านี้เลยมาเป็นกำลังใจให้เขาเป็นแรงทำงานให้กับน้องๆทุกๆคนกันดีกว่าครับ สุดยอดทุกคน พูดจบแล้วอุ้มแล้วมันตีเข้าฐาน
การเลยตั้ม ที่
เดี๋ยวนิ้วจุ่มหน่อยที่ร้อนเนี่ย เบิ้มตรงนี้แบบที่บอกเวลาไอ้เบิ้มอยู่ไหนวะ
ครับอยู่นี่ครับ
ที่บอกเวลาต้องเอาเสื้อมาผิงไฟก็อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเอาเสื้อมาลมควัน
ครับแล้วก็ก่อไฟแล้วก็ทำที่
มันจะได้แห้ง
ตาก
โอเค
ต้องใจเย็นๆนะครับเพราะว่าแก๊สของเรา เรื่อยๆครับ
ไอ้ใจเย็นๆเนี่ยกูกลัวไอ้ตรงนี้มันจะหลุดอยู่เนี่ย ใครประกอบหม้อวะ
โอเค
เอาก่อน มาเอาหม้อเอ้ยเอาชามมา
เบิ้มประเดิมก่อนเลยนะ เรียบร้อยไข่เจียว
ไข่รัฐมนตรีครับ
ไข่รัฐมนตรี ในป่า
เอาเลยพวกเรากินก่อนพวกเรากินก่อนเหนื่อยแล้วพวกเรา
ขอบคุณมากครับ
ไหน
นี่ครับคอนโดครับ
นี่คอนโดใช่ไหม
คอนโดครับ นอนหลายชั้นหน่อยนะ
แล้วใครนอนข้างบนห้ามตดนะเว้ย
ไม่เหลือครับ ใกล้เช้าแล้วครับ
ทางดีๆก็ไม่มีพากูเดิน <laughs> ขอบคุณพวกเราขอบคุณมากขอบคุณมากไปโชคดีโชคดี ก็หลังจากตะลุยกันมา 5 โลกว่ากับ 6 โลนะครับ เมื่อคืนก็ หลับกันน็อกกันใหญ่นะครับ บางคนก็นอนได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ต้องบอกว่าอากาศเย็นกว่าที่คิด พวกเราที่เดินทางเข้ามา รอบนี้เรายังนอนสบายกว่าน้องๆผู้พิทักษ์ป่า พวกเรายังมีเต็นท์นะครับ ยังมีเต็นท์มีเตียงสนามให้นอนกันอย่างสบายนะครับ น้องๆเนี่ยเขายังต้องผูกเปลยวน บางทีเขาผูกกันเนี่ยที่มันน้อยเนี่ยเขายังต้องผูกกันเป็นเหมือนคอนโดเลยผูกเรียงกัน 2 ชั้น 3 ชั้น ฉะนั้น ที่เรียกว่ามารอบนี้นะครับ ทั้งเมื่อวานแล้วก็เดี๋ยววันนี้เรากำลังจะเดินทางกลับเข้าไปยัง จุดที่เราเริ่มต้นกันเมื่อวานนะครับบอกว่าได้ประสบการณ์ใหม่เยอะแยะมากมาย ผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่เฉพาะผมคนเดียว แต่ว่า ทุกคนที่ได้เดินทางเข้ามาในทริปนี้เนี่ยได้ สัมผัสแล้วก็ได้ตระหนักรู้ถึงว่าเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าของประเทศไทยเรานั้นเนี่ยทำงานหนักหนาขนาดไหนต้องเผชิญกับอะไรบ้าง เราจะสามารถสนับสนุนการทำงานให้กำลังใจนะครับ ให้กับน้องๆ ให้กับเพื่อนๆ เจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าได้อย่างไรกันบ้าง ก็ต้องฝากท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ฝากแฟนๆของท็อปวราวุธและที่สำคัญพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ ช่วยกันเป็นหูเป็นตา แล้วก็ช่วยกันปกป้องความสวยงามความสมบูรณ์ที่เรามีอยู่ทุกคนนะครับ เฮ้ยผมแต่งตัวเร็วอยู่แล้ว รู้กับตัวเลยนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เดินลาดตระเวนในป่านะครับ นี่เรามากันแค่คืนเดียว แต่ว่าน้องๆบางคนมากันถึง 3 วัน 5 วันต้องแบกอาหาร แบกเสบียง แบกสัมภาระมาด้วย ไหนจะต้องดูแลป่า ไหนจะต้องทำการสำรวจจาก Smart Patrol งานเหล่านี้ไม่ได้ใช้แค่แรงกายนะครับ ต้องใช้แรงใจในการทำงาน ถ้าไม่มีใจทำงานเหล่านี้ไม่ได้แน่นอน ฉะนั้นเนี่ยที่ยืนกับพวกผมเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง ยังมีอีกกว่า 20,000 ชีวิตนะครับที่ทำงานให้กับแผ่นดินไทยปกป้องผืนป่าของประเทศไทย นอกจากผืนป่าแล้ว ยังมีอีกทีมงานหนึ่งที่คอยรักษาท้องทะเลของพวกเรา ฉะนั้นพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยเป็นบุคคลที่มีคุณค่าเป็นที่บอกว่าเป็นวีรบุรุษแห่งผืนป่า เป็นวีรบุรุษแห่งท้องทะเลนะครับไม่แพ้ทหารหาญที่อยู่ในประเทศไทยทุกๆคน สัมภาษณ์อีกก็ได้นะ
<laughs> ให้นานๆหน่อยได้ครับ
มาพวกเรา
เป็นครั้งแรกที่เดินกับท่านรัฐมนตรีนะ แล้วก็มี แต่ก่อนไม่เคยมีไงรัฐมนตรีเดินป่าไงเพิ่งครั้งแรกนี่แหละ
โอ้โห
ผมอยู่มา23 ปีจะ24 ปีแล้วครับ
ค่ะ
เพิ่งเคยเห็นครับ
ทางเจอทางชันเป็นไงบ้างคะ
ทางชันอะไรเหรอยังไม่รู้เรื่องเลย
โอ้
พูดอะไรกันน่ะ เดี๋ยว ขึ้นไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย
เหรอคะ
เดี๋ยว ที่รอนี่คือเพลินมีช่างภาพคนหนึ่งเขาติดอยู่ข้างหลังตามมาไม่ทัน บอกแล้วไม่เหนื่อย เดินแบบ ร่างกายขาดออกซิเจน